สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับหนูนาบอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยคิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะ วันนี้มีรถดีๆมานำเสนอให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นรถสไตล์อเนกประสงค์รถครอบครัวที่หลายๆ คนตามหาเลยนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะ Toyota Wish นะคะ ปี ศูนย์ห้า นะคะ เครื่อง สองพัน คิว ตัว Limited นะคะ มี Sunroof ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชมโฉมของเขากันดีกว่าว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ลองมาดูในส่วนของด้านหน้าของเขากันเลยนะคะ นี่เลยโลโก้ของเขาก็จะเป็น Wish แบบนี้นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนตัว W เนาะ แล้วก็จะมีคิ้วเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟของเขานะคะก็จะเป็นฮาโลเจนมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอก แล้วก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ทีนี้ลองมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านข้างแบบนี้เลยเนาะ และในส่วนของตัวล้อตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นะคะ ยางเป็น Firestone แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ลองมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะมีไฟเบรกดวงที่ สาม ให้ด้วยติดอยู่ตรงสปอยเลอร์ด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพัน ตัว Q Limited นะคะ ก็คือตัวท็อปนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปดูภายในกันนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ ด้านหลัง สอง จุดตรงนี้เลย เดี๋ยวนาลองเปิดในส่วนของด้านหลังภายในให้ดูกันก่อนนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นรถ หก ที่นั่ง สังเกตได้ว่ามองเข้าไปปุ๊บ ก็คือแบบภายในแบบว่าสวยกริบเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหลังนี้นะคะสามารถพับลงไปได้นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถแบบว่าอเนกประสงค์ที่จะไปเที่ยวปีใหม่นะคะบรรทุกของขนของบรรทุกคนนะคะ คันนี้เหมาะมากเลยนะคะ สามารถพับเบาะลงไปได้แบบนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวนาจะพาลองไปดูในส่วนของออปชั่นด้านในผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ ทีนี้นาก็อยู่ในส่วนของด้านในของเจ้า Toyota Wish คันนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าพอเข้ามานั่งปุ๊บนะคะ รู้สึกเลยว่านั่งสบายมากนะคะ และพื้นที่ใช้สอยของเขานะคะ เยอะพอสมควรเลยทีเดียว ทีนี้ลองมาดูในส่วนของแผงข้างประตูกันบ้างนะคะ ว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของปุ่มปรับกระจกนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านขวาคือคือข้างพวงมาลัยตรงนี้นะคะ สามารถปรับระดับการมองเห็นกระจกมองข้างของเราได้เลยนะคะ ก็ปรับตามความสะดวกที่เราถนัดเนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น กระจก ไฟฟ้านะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านห้องผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะคะ ทีนี้ลองมาดูในส่วนของตัวคอนโซลของเขาบ้างนะคะ ก็จะออกแบบเป็นสีโทนสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็เครื่องเสียงก็จะเป็นของ Pioneer เนาะสามารถเล่นบลูทูธได้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ แอร์ ของเขานะคะ ก็จะเป็น Air Auto นะคะ คือ แอร์ อัตโนมัตินั่นเองนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิให้เรานะคะ ได้อัตโนมัติเลย และในส่วนของตัวเกียร์ตัวนี้นะคะ เขาก็จะออกแบบเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ออกแบบมาให้อยู่ตรงคอนโซลด้านหน้าทำให้พื้นที่ตรงกลางด้านคนขับตรงนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยนะคะมากขึ้นเนาะ และในส่วนของ ตรงคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะคะ เขายังมีแอร์มาให้ช่องช่องลมแอร์เนาะให้ตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถปรับได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ และพีคสุดของเจ้า ToyotaWish คันนี้นะคะ ก็คือมีสรุปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองมาชมกันเลยนะคะ นี่นะเปิด แล้วเวลาที่เราแบบว่าต้องการรับลมชมวิว หรือว่าไปเที่ยวแล้วแบบว่าอยากรับลมธรรมชาตินะคะ ก็สามารถกดเปิดได้เลยเนาะนี่นะคะ อันนี้เปิดขึ้นเฉยๆ แต่ว่าถ้าเกิดอยากเปิดออกไปหมดเลยก็สามารถกด มันจะมีปุ่มกดตรงเพดานตรงนี้นะคะ ก็เลื่อนไปได้เลยแบบนี้นะคะ บ้านไหนนะคะที่มีเด็กมีอ่ามีลูกมีหลานนะคะ เวลาที่เดินทางไปเที่ยวกันนะคะคันนี้เหมาะมากเลยเนอะสามารถแบบว่าโผล่หัวขึ้นไปชมวิวบรรยากาศได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบร้อนก็กดปิดไปค่ะ แค่เห็นแบบว่าอ่าภายนอกวิวภายนอกแค่นี้ก็พอก็ได้นะคะ และทีนี้ในส่วนต่อมานะคะ อยากจะบอกว่าเจ้า ToyotaWish คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าได้ไปนะคะ ยังมีในส่วนของกุญแจสำรองนะคะ ซึ่งกุญแจของเจ้าคันนี้นะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะคะ ก็เท่ากับว่าคันนี้ลูกค้าจะได้กุญแจไปสองดอกเลยทีเดียวนะคะ แล้วในส่วนของ ตัวเล่มนะคะ ก็คือเล่มสมุดรับประกันก็ยังมีอยู่ครบนะคะ ตัวนี้นี่เลยเล่ม รถนะคะ อยู่ครบคันแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของด้านหลังห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ว่าจะขึ้นลงนั่งสะดวกสบายแค่ไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะนาอยู่ในส่วนของด้านหลังของห้องผู้โดยสารของเจ้า ToyotaWish คันนี้แล้วนะคะ อย่างที่บอกไปเลยว่าด้านหน้าถือว่านั่งสบายแล้วนะคะ พอมานั่งด้านหลังนะคะ ก็สบายเช่นกันนะคะ มีที่พักแขนนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ เยอะมากขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะคะ คือแค่ก้าวขาขึ้นมาแล้วก็จะมีที่วางคงวางของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไปเที่ยวปีใหม่นี้นะคะ ขอแนะนำเป็นเจ้า ToyotaWish คันนี้เลยนะคะ ตัวท็อป Limited ด้วยนะคะ ได้ไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ที่นี้นะคะเดี๋ยวลองมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า Wish คันนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพัน นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ สิบหก วาล์วสำหรับเจ้า Toyota Wish สองจุดศูนย์ Q Limited ปี ศูนย์ห้า นะคะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะคะ แล้วดูมาจากคลิปนี้นะคะ แคปมาเลย แล้วมาบอกนานะคะว่าพี่ดูรีวิวน้องหนูนามา เดี๋ยวนามีส่วนลดพิเศษให้ลูกค้านะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับราคาเจ้า Toyota Wish คันนี้นะคะ อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ช้าอดหมดไม่ทันเขานะคะ รีบเข้ามาเลย ติดต่อได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สอง สอง แปด สี่ เซลล์หนูนานะคะ โทรปรึกษาได้ตลอดนะคะ และที่สำคัญขอฝากช่อง YouTube ของร้านบอยรถบ้านนะคะ บอยรถบ้านเพชรบุรี หรือจะหน้าแฟนเพจของบอยรถบ้านแต่ละสาขาของเรามีทั้งหมด สี่ สาขานะคะ ก็จะมี หนึ่ง สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ เพชรบุรี สอง สาขาชะอำอยู่ติดกับปั๊มน้ำมันเท่งค่ะ ขึ้นกรุงเทพนะคะ สาขาที่สาม คือสาขาหัวหินนะคะ อยู่เยื้องๆกับค่ายนเรศวรนะคะ และสาขาที่สี่ คือสาขาน้องใหม่ที่นี่นั่นเองก็จะเป็นสาขาราชบุรีนาจะประจำอยู่ที่สาขานี้นะคะ เข้ามาคุยเข้ามาทดลองรถกับนาได้เลยนะคะ ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ